สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใส่ Xsara Corset นะคะ เมื่อลูกค้าได้รับสินค้าไปด้านหลังมันจะชิดแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้ปลดตะขอออกแล้วก็คลายเชือกด้านหลังออกนะคะ เพื่อที่จะติดตะขอได้ง่ายขึ้น แนะนำให้คลายแค่2คู่บนแบบนี้นะคะ คลายออกมาเยอะๆได้เลยค่ะ ถ้าใครได้รับสินค้าไปแล้วไม่ต้องคลายเชือกแต่ว่าติดตะขอได้เลยเนี่ย แปลว่าไซส์น่าจะใหญ่เกินไปนะคะ คลายเชือกออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ พอติดตะขอแล้วด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ตัวผ้าตรงกลางต้องเอามาปิดช่องว่างแบบนี้นะ แต่ถ้าเป็นแบบนี้คือผิดค่ะ มันจะไม่สวยงาม เอาผ้ามาปิดตรงกลางแบบนี้เลย หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้ดึงเชือกค่ะ ดูดีๆนะคะ ตรงนี้มีทริคนะ ให้เอาเชือกในมือด้านขวาส่งไปให้มือด้านซ้าย และเชือกฝั่งซ้ายส่งมาให้มือด้านขวาไขว้กันแบบนี้ แล้วก็ดึงเชือกแน่นๆเลยค่ะ หลังจากดึงแล้วนะคะ เชือกด้านบนมันจะหย่อนๆหน่อยเนาะ ก็ให้เราเอามือดึงไล่เชือกมาแบบนี้ค่ะ ของปุ่มด้านหลังมันชิดกันเกินไปนะคะ แปลว่าปุ่มต้องขยับไซส์เล็กลงแล้ว ถ้าใครด้านหลังมันห่างเนี่ย คือโอเคแล้วนะคะ แปลว่าเราจะดึงเอวให้เล็กลงได้อีกค่ะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการเก็บเชือกค่ะ ถ้าใส่ไว้ด้านในเสื้อผ้านะคะ ส่วนใหญ่แล้วอ่ะ ปุ่มจะเอามาพันรอบเอวแบบนี้ค่ะ ให้เชือกเหลือสั้นที่สุดนะ แล้วก็ผูกเป็นโบเล็กๆ ปุ่มจะชอบผูกไว้ตรงข้างเอวหรือไม่ก็ด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ ผูกง่ายๆแบบนี้เลย ส่วนเชือกที่เหลืออยู่นะคะ ก็เอาเก็บๆซ่อนๆ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ หรือถ้าใครนะคะ อยากจะเอาไปแมทกับเสื้อผ้าใส่ด้านนอก ก็ต้องผูกโบสวยๆหน่อยใช่ไหมคะ ก็จะเป็นวิธีเก็บเชือกอีกแบบหนึ่งค่ะ เดี๋ยวปุ่มทำให้ดูนะ การผูกเชือกเนี่ยไม่ยากนะคะ ช่วงแรกเนี่ยอาจจะยังไม่ชิน พอต่อไปเนี่ยแป๊บเดียวก็ผูกเชือกได้แล้วค่ะ นี่นะ ถ้าเกิดเราจะใส่ไว้ด้านนอกเสื้อผ้านะคะ ก็เอามาผูกโบด้านหลังแบบนี้เลยค่ะ จะผูกเองหรือให้คนอื่นช่วยผูกก็ได้นะคะ ผูกเองก็ไม่ยากอะไรเลย นี่ค่ะ ตัวผมผูกเองจนชินแล้ว นี่นะ เห็นไหมคะ แค่นี้เองค่ะ ก็จะใส่คอร์เซ็ตได้เรียบร้อยแล้ว เอวคอดชัดสวยมากๆ ใครมีข้อสงสัยตรงไหนเพิ่มเติมสอบถามแอดมินได้เลยนะคะ